ใช่
<laughs> เรียกผมว่าโจนะครับผมแล้วก็มาตามสัญญาเรียบร้อยแล้ว งานเยอะงานเยอะช่วงเนี้ยกูดู
Full episode
full episode เลยนั่นมันก็บานแล้วใช่ไหม
อืม
ค่อยๆไล่ด้วยเพราะว่ากูลืมแล้วเอาจริงอ่ะเนี่ยทำงานเยอะจัดช่วงนี้ อันนี้ก็คือตอน ไหนช่างแม่งจำไม่ได้
<laughs>
<laughs> รู้แค่ว่าที่ดูล่าสุดอะไอ้เจ๊นั่นมันมาไอ้ตัวใหญ่อะ
ทีวี
ใช่ไหม
ทีวีไททัน
เออเออนี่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 แล้วมันก็ยิ้มอ่านี่คือที่ดูดูค้างไว้นะผมนะ
เออ
เฮ้ยเอ้ามันต่อกันเลยเหรอเดี๋ยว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 
เฮ้ย
มันต่อกันแบบปุ๊บเลยอะบูม
เออว่ะ
ไหนดูดิแสดงว่าเขาทำแบบเป็นหลายตอนแล้วเขาตัดแบ่งตัดแบ่งมาเลย
อืม
เยี่ย
<coughs> เฮ้ยพี่แกมาแล้วว่ะ
สามคนว่ะ สามคนว่ะ มึงไหวไหมเนี่ยเพื่อนอะไรอะยึดเก้เอาฝาติดกล้องเอาไปคืนไปส่วนมึงอะไม่ไม่ไม่กูโอเค
เฮ้ย ไงไง
ไม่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 เป็นไรใช่ไหม แล้วมันใครจะไปสู้พวกมันนะทีเนี้ยเฮ้ยมันเอาเพื่อนอะไรดิจีแมนก๊อปปี้ว่ะจีแมนก๊อปปี้นะแล้วแต่ละตัวมันมี
นี่ไง โอ้จีแมน
skill เยอะแยะมากมายไอ้เหี้ยไม่ไหวละเอาเร็วหน้าคนที่อ่ะอืม กูไม่รู้เหมือนกันเลยเพื่อนมันมันเอาไปแล้ว
เออ
แขนกูกันขาดโคตรแม่งเอ้ยไป เฮ้ย มาแล้ว the fuck boom เฮ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยคนที่
เออ
คืออะไรวะ
เฮ้ยด็อกเตอร์ร่างจริงมันเหรอ
ไม่รู้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะทำไม the fuck the fuck boom เจ้าของช่องกันมาบูม เฮ้ย คืออะไรวะ
เฮ้ย
งงแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยที่ช่วยเชี่ย
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นตัวเนี้ย
เฮ้ยมาแล้วมีคุกมาแล้ว แล้วไงอ่ะ เอามันจะตายแล้วก็ไปช่วยมันดิไอ้เหี้ยที่สวยดิเอ้ยรอดเอาแต่นั่นตาย
มันตาย
หัวขาดโอ้ โอ้กูตายเฮ้ยนี่ไงดูส้มคู่เนี่ยอ๋อนี่ไงไอ้ไอ้แว่นดำเนี่ยดูส้มคู่เนี่ย
เออ
เออ
เจเจ
มาแล้วเฮ้ยมันจะลุยแล้วบุ้มมาทำไมอ่ะคนที่ตัวเล็กมันจะลุยว่ะเก่งตัวเล็กคนที่เลยเก่งตัวเล็กมันจะลุยเหี้ย
เออแก๊งแก๊งตัวเล็กอ่ะเราที่แก๊งตัวเล็ก
แล้วก็จบเนี่ยนะ โอ้โหอะไรเนี่ยพวกมึงบอกให้กูมาดูอะไร
โอ้ โอ้ โคตรค้างเลย
เออโอ้ลุงนี้กูรอให้แม่ง full episode อีกอันหนึ่งดีกว่าไอ้เหี้ย
เออ
เออกูกูชอบนะกูชอบที่แบบว่าเราเห็นไอ้ตัวใหญ่มันสู้กันเยอะแล้วเว้ยนึกออกว่า
อืม
อยากเห็นไอ้พวกนี้มันดูฮาเลยเนี่ยกูรอฮาเลยเนี่ยพวกนี้นี่ไปเนี่ย
เออ แก๊งแก๊งแก๊งตัวหาอะไรอ่ะ
เออไอ้ตัวฮาเนี่ยกูรอเลยเนี่ยตัวฮาเนี่ยเนี่ย <laughs> แล้วไอ้เจ้าของช่องผมก็มาทำเหี้ยเลย ตัวเนี้ย
ผมมายิ้ม
ไหน ยิ้มตอนไหนวะลืมละนี่ปะแถวนี้
เนี่ยเนี่ยหลังงานกันเดินไปเนี่ย
มันผมมาทำไมวะ
ผมมายิ้มอืม
อื ม แล้วคนที่เนาะไอ้เหี้ยแกทำตัวละครตัวเองมาด้วยไอ้เหี้ยแกอยากมีส่วนร่วม
อืมอยากมีส่วนร่วมอะ
<laughs> เออ เออเท่ดีเฮ้ยข้างหน้ารอรอครบแล้วไหมกูมาข้างหน้ารอครบพิสูจน์ดีกว่าเนาะ
ครบเลยรอครบเลยไม่งั้นค้างเนี่ยอย่างเงี้ยค้าง
เออเพราะว่างานกูก็เริ่มหายไปละ มีเวลาลงคลิปอื่นละคลิปนี้ก็
อืม
รอรอเต็มดีกว่านะปุ่มละรอเต็มละรอเต็มแล้วก็ลงดีกว่านะปุ่มละปล่อยให้เด็กเขาทรมานไปแล้ว
อืม <laughs>